สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบลล่าไปส่งพี่เวียร์ทำงานที่ออสเตรเลีย เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในฐานะนักแสดงสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มีรายชื่อเป็นหนึ่งในนักแสดงนำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง thirteen Lives โดยได้รอนโฮเวิร์ดผู้กำกับดังระดับโลก มารับหน้าที่กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่หนุ่มเวียร์จะต้องเดินทางไปยังประเทศออสเตรเลีย เพื่อเข้าร่วมการถ่ายทำงานนี้หวานใจนางเอกสาวเบลล่ารานีเลยถือโอกาสมาส่งกำลังใจให้เวียร์ถึงที่สนามบิน พร้อมกับโพสต์ข้อความให้กำลังใจว่าดีใจด้วยจริงๆกับก้าวใหม่ของคุณ ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ไปโชว์ให้ทั้งโลกเห็นนะว่าเราสุดแค่ไหนเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ขณะที่พี่เวียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเบลล่าว่าขอบคุณนะครับสู้ๆจะทำให้ดีที่สุดครับ จากนั้นเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปคู่เบลล่าพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณ my กำลังใจท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลาม ทั้งนี้นอกจากโพสต์ของสาวเบลล่าและหนุ่มเวียร์แล้ว ก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักมากๆกับช่วงที่เบลล่ากำลังขึ้นรถกลับบ้าน ปรากฏว่าพี่เวียได้เดินออกมาส่งแฟนสาวอีกรอบถึงที่รถ พร้อมกับโบกมือบายบายกัน จนหลายคนอดแซวไม่ได้จริงๆ ว่าไม่ทันก้าวขึ้นเครื่องก็คิดถึงซะแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ